พ่อจะกินยากับกล้วยไหม
อืม
เออเดี๋ยวมันใส่เม็ดฟูให้นะ
อันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ไหนไหนหันมานี่ ใช่ละอันนี้แหละ อ่ะ ระวังหล่นหายอ่ะ
อืม
สิบโมงเลย
ยายใหม่เข้าไปมาแล้วเขาปั่น
เก้าโมงกว่าแล้ว
ยายเข้ามา
จักรยาน ปั่นจักรยานไป
เก้าโมงกว่าแล้ว
ยายเข้ามา
ฮะ
ยายเข้ามา
แม่เขาจะไป
จะไปถ่ายรูป
ลงทะเบียน
ลงทะเบียน แม่ แม่ไปก่อน ไอ้เก็บกุญแจรถ แจรถ
ไปเอา
เดี๋ยวไปสามล้อ เดี๋ยวไปสามล้อ แม่สามล้อไป แป๊บเดียว ยายไหมก็ไปไปมาแล้ว นี่มันไม่ค่อยมีคน น้อยอยู่ แม่สามล้อไปแป๊บเดียว
ขับดีๆอะ เอ็นหลังเอ็นลงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมาลองหลังให้ให้เอ็นหลังก่อน เดี๋ยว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 เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งลุกขึ้นมา อ่ะเอ็นมา ไหล ไหล จัดยาให้ ดีนะดูแลพ่ออย่างดีเลย
ไม่ได้ทาแป้งทาแป้งเลย แป๊บเดียว หาแป้งก่อน ได้ มองฝาหน่อย แป้งทาแป้งหน่อย กินอะไรกิน
ไก่จ้อ ไม่ได้จัดยาให้แม่กินเลยเดี๋ยวกลับมากินยานะ
อืม ได้แล้ว อืมแค่นี้จะส่ง
พ่อจะกินกับกล้วยไหม กินยากับกล้วยไหม ฮะ พ่อจ๋า กินยากับกล้วยไหม ฮะ กินกับกล้วยป่ะอ่ะกล้วยเมื่อวานเนี้ยอ่ะ กล้วยหอม พ่อจ๋าไหวไหมเนี่ย พ่อ พ่อ ไหวไหม ง่วงนอนเหรอ ดูเก้าอี้ แบบนอนพิงหลัง แม่จะได้ให้ ดูพิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลำลำพูบางวัด เมื่อกี้มัวแต่จัดยาให้พ่อเลยไม่ได้มาอ่าน พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่อหม่อนนะคะ ใบหม่อน แล้วก็ ชื่อหม่อน <laughs> แล้วก็พ่อชื่อตาป้อ ดีนะ ดีนะ ดูแลพ่ออย่างดีเลย เลยพี่ ดูเก้าอี้แบบนอนพิง คุณลำพูบางวัดบอกว่า ดูเก้าอี้แบบนอนหลังพิงพ่อจะได้นั่งด้วย นอนด้วยพี่ <laughs> จ้า <laughs> ขอบคุณนะคะที่แนะนำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อวันก่อนพี่พี่สาวก็ซื้อ ซื้อเตียงให้พ่อสำหรับปรับเอนนอนได้แบบโรงพยาบาลนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณลำพูบางวัดและผู้ที่ติดตามพ่อทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านเลยค่ะ พ่อจ๋า <laughs> พ่อจะกินกล้วยและหรือกล้วยอยู่ในมือ กินกล้วยกับยานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ